ไปเดี๋ยวผมจะไปหากินข้าวนะครับ โอ้โห ย่างมาไกล ย่างยากครับเป็นโขดหินนะ คนเขาเจ้าก็เริ่มมาเที่ยวแล้วครับ แดดบ่แห้งปานใดถือว่าโอเคนะครับ ก็ครับไปหาแนวกินก่อน กวางชิบหายเลย โอ้โห หินขนาดยักษ์นะครับ โอ้ย ครับหากินเขานะครับ เล่นน้ำก็ได้นะครับ
ข้ามมาจากเวียดนามนะ เป็นคนเวียดนามเพิ่งข้ามมาจากเวียดนาม
น้ำขึ้น
บอก มันไม่ค่อยแน่นนะ
อืม
<laughs> บ่คันเหยียบเหยียบเหยียบไปถึงอันนี้เด้อได้อยู่คันเหยียบอันนี้มันเป็นหยัง
แพนี่ลอยออกไปบ่ครับ
บ่ลอยดอกคนสูงดีนะ
บอเอาเป็นแทนร้อยเดี๋ยวดิ เห็นไหม
เฮ้ยทางน่ะขากอีดีเด้อ
ทางไหน
ทางน่ะเป็นหินแบบ
ที่ดีวะ
โอ้อลังการขนาด
คุยกับหมอแป้งอยู่ว่ากินกินเขาวแล้วสิสิสิเดินไปเบิ่ง
โอ้โห
หมูฟ้าหุ่นยังเป็นเนื้อ
ถ้าใจบุถึงอย่าย่างนะเพราะว่ามันไก่ย่างไปจนสุดเลยมันเป็นมันเป็นน้ำแบบนี้คือเก่าอะนะ
เอ้า
มันไม่ได้มีทางขามด้วย
บ่อยากไปเบิ่งคนหินเนาะไอ้อัน
เป็นน้ำแบบนี้แบบบอกนะมันจะเป็นล็อกแล้วมันก็เป็นน้ำโขงนี่ลายไปเรื่อยนะ
แสดงว่าเขามันมันมันหักมุมเขาอ๋อมันขามมาได้
ขามบ่ได้ ย่างขามบ่ได้
แต่ว่าคันเขามองจากมองเนี่ยเขาสิเขาสิมองว่ามันต่ำ
เออคือคืออย่างมันคืออย่างดินมันติดกันนี่นะ
เออคือคือมันเดี๋ยวมันติดแต่ว่ามัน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 
น้ำใสขนาดครับ
อ่าระวัง ระวังตกเลย เขาจะบอกว่าน้ำขึ้นตอนนี้จริงๆแล้วมันต้องลดลงกว่านี้
น้ำขึ้น อ๋อ
จริงๆมันต้องไหลลง
โอเคครับอันนี้น่ากิน
ตั้งเป็นสามอย่าง
ตามหุงมากแล้วขาดบ่ได้ไปใส่ก็ได้ มันสิลงแดงตายนะ
ทอดตีนไก่กับตำบักหุ่ง
อะไรนะครับพี่
ทอดตีนไก่กับตำ
ยังยังเดี๋ยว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 ดูก่อนนะครับพี่ยังไม่ ยังขาด พี่อันนี้มันแมนเขาหรือว่าแมน
คนมาหลายบ่ครับช่วงนี้
แมนบออาหรือว่าแอบมาไหน
เพราะว่ามันเพราะว่ามันร้อนเนาะ ครับ
โอ้โห
น้ำใสขนาด
ขยับได้อยู่มั้งขยับได้มั้ง ไม่ว่าหมอน
ไม่ได้มันเดียงต้องเอาของมาวาง
โอเคครับ แค่นี้ก่อน